It's the heavy hitters. It's the heavy hitters.
เงินที่โคตรเปลือง yeah กูเข้ามาในเมืองแต่กูหาเงินกินทั้งเดือน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กูเข้ามาในเมือ
หนูเรียกชื่อพี่ถูกไหมอ่ะ
งกูเข้ามาในเมือง yeah
หนูเรียกชื่อพี่ถูกหรือเปล่าอ่ะ
เข้ามาในเมืองมีแต่เจเขาก็มีมันจะอีเอเอาไปลงเครื่องดีเจ
หนูเรียกชื่อพี่ถูกไหม
เจอรุ่นใหญ่สาวใส่เจ้าอีไทยเท yeah กูเข้ามาในเมืองกูไม่ได้มาเดินเล่นกูสายเนื้อไม่ใช่พวกสายเส้นกูเมา24มันก็ว่าไปเซเว่นแล้วยังด้วยซัส
เอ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 
เล่นดนตรีก็จะนอนลาตั้งก่อนนอนกูตื่น
แต่สรุปว่าเขา กราบที่อก
yeah เป็นบางเรื่องจะใส่คุกูเป็นศัตรูยังจุดยังปืน
หนูเรียกชื่อพี่ถูกป่ะอ่านว่าอะไรคู่อูนคู่ออนคู่อวน
yeah จากที่เคยนั้นได้รู้แต่ตอนนี้เสื้อผ้ากูเป็นหมื่น yeah
ดีจ้าอะไรพูดภาษาไหนอะไรอีกแล้วอ่ะ
กูทำที่เมืองทองที่กูโตดังไปไกลถึงเมืองอื่น
อีกแล้วเหรอ
yeah
คุณพี่คุณหนูกลัวเรียกผิดอ่ะ
เล่นอยู่ในร้านพวกมึงเฝ้าดูผ่านไปด้วยกันอย่างหวานไม่รู้ใครเป็นแฟนใครแม่มึงมาทับเป็นฟักมีชนะกูไม่ไร่แทนที่การันตีอยู่อันไนส์เกิลกูในเมืองทองในเมืองนนท์วนในเมืองกูจะปรุงแต่งเป็นเอ็มวีมีคนไทยรู้วนวนจะมีงานในยูทูบใจลงบัญชี
ไฮ จะทำลาบเป็ดแรงมาก เอเอเอ ป๊าบ้าสวัสดีค่ะป๊าบ้า โอ้ยขอบคุณค่ะพี่คุณ
กูเข้ามาในเมืองและไม่สนว่าที่จะเคือง
88 ลิตรข่าวเนียนโอโม เกิ
กูเข้ามาในเมืองและกูใช้เงินที่โคตรเปลืองกูเข้ามาในเมืองแต่กูหาเงินกินทั้งเดือน
นคุณนอสเกิน หยอกหยอกลงมาละของอะไรหยอกลงมาจ้ะ สรุปคือจะเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหม
กูเข้ามาในเมืองกูเข้ามาในเมือง
กูไม่เล่นด้วย
แต่กูดมฮี All these so waiting for me 54 มิลเธอบอกพอดี yeah พอมึงตายเองมาพี่เล่นท่ายากกันอยู่ในเมืองนี่เทปแบนเธอไม่ต้องเตือนเธอมาหาแต่เป็นโคตรเชื่องอยากเป็นกูมันคงเกินเอื้อม
กูว่ากูไม่ยุ่งแล้วนะ
อยากเปิดอะค่ะ
กูว่าก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมาตลอดนะ
ก็คือว่า ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรก็คือไม่เข้าหรอกจริงปะ ก็คือสารแหน่อะก็คือพวกสารแหน่อะ รีบออกเหมือนกันเนาะรีบออกก็คือเห็นก็รีบออกเหมือนกันเนาะแคปได้เปล่าอย่าลืมแคปไปบอกนะอย่าลืมแคปไปฟ้องไปลงกลุ่มไลน์กลุ่มก็ได้นะไปพูดปากเปล่าคือหนังหน้ามันไม่ได้น่าเชื่อถือหรือเขาไม่เชื่อ
มีประเด็นอีกแล้ว
อืม
เขียนก็อีกแล้ว
อยาก อยากเปิดอะ
อยากเปิดก็ลำไทยมาอะไรวะที่นุ่นพูดอะ
อะไรวะ อีนุ่นมันชอบพูดเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้
เออลำไทยลำไทย
ก็คือ